สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนใบนี้แอดนายค่ะวิ่งให้เด่นหนึ่ง สามตัวสองแปดหนึ่งสามแปดหนึ่งเก้าแปดหนึ่งค่ะ ต่อมาอาจารย์พงให้โชคค่ะ ชุดสามตัวบน save ไว้ค่ะ ต่อมาเซียนแปะรับทรัพย์ค่ะสองตัวมีห้าแปดสามสองหกห้าศูนย์สองสามตัวสี่ห้าสามหกสี่ศูนย์ค่ะ ต่อมาแอดชวลิตค่ะ save ไว้ค่ะ ต่อมาหวยไทยค่ะสองตัวมีสามหกสามสี่สามเก้าหกสี่หกเก้าสี่เก้าค่ะ ต่อมาหนุ่มเหนือค่ะวิ่งให้เด่นหกเด่นเจ็ดสองตัวหกหนึ่งหกสามหกห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดห้าสามตัวหนึ่งเจ็ดห้าสามเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดห้าค่ะ ต่อมาหนุ่มเฮงมุกดาหารค่ะวิ่งให้เด่นศูนย์เด่นเก้าสองตัวเก้าห้าเก้าศูนย์เก้าสองสามศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าสี่สองศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์สามตัวห้าสามศูนย์สี่เก้าสองค่ะ ส่วนใบนี้สามตัวมีแปดหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งสองแปดหนึ่งสามแปดหนึ่งหกแปดหนึ่งเจ็ดล่างห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งค่ะ ต่อมาแอด Thep ค่ะสามตัวบนตรงโต๊ะมีหกห้าแปดหกห้าศูนย์หกสามเก้าหกห้าหกหกห้าสองสามห้าเก้าค่ะ ส่วนใบนี้สองตัวมีสี่เจ็ดสี่แปดสี่หนึ่งห้าเจ็ดห้าแปดห้าหนึ่งหกเจ็ดหกแปดหกหนึ่งค่ะ ส่วนใบนี้ล่างอย่างเดียวค่ะมีสี่เจ็ดสี่แปดสี่หนึ่งห้าเจ็ดห้าแปดห้าหนึ่งหกเจ็ดหกแปดหกหนึ่งค่ะ ต่อมาไอ้ไข่ให้โชคค่ะสามตัวมีเจ็ดสองเก้าสองตัวสองเก้าสองเจ็ดเจ็ดเก้าค่ะ ต่อมาไอ้ไข่ให้โชคเลขท้ายสองตัวค่ะมีหนึ่งแปดหกแปดหกเก้าค่ะ ต่อมาแอด B ค่ะสามตัวบนมีแปดเก้าหกแปดเก้าสี่แปดเก้าหนึ่งเก้าหกสี่เก้าหกหนึ่งหกสี่หนึ่งค่ะ ต่อมาเลขวิ่งล่างค่ะเข้ามาหลายงวดค่ะงวดนี้ให้เด่นเก้าเด่นแปดค่ะ ต่อมาสองอาจารย์ชนกันสองตัวล่างค่ะมีเก้าสี่เก้าหกหนึ่งสี่หนึ่งหกค่ะ ต่อมาสองอาจารย์จับคู่ล่างค่ะมีหนึ่งสามเจ็ดสามแปดสามหนึ่งหกเจ็ดหกแปดหกค่ะ ส่วนใบนี้สองตัวบนค่ะมีห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสองห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ